สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่เท่าครับ สกอร์ตอนนี้สามต่อสี่ครับ หกต่อสี่ครับไข่นุ้ย สี่ต่อเจ็ดครับอุ้ย ตักมาได้ให้เตะขันจงให้บูตะวันลูกนี้ท่วมหัวยังอยู่ ได้ได้โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้เป็นแต้มของ เมียนมา เจ็ดต่อห้าครับ
Players, please take your position.
หกต่อเจ็ดครับโอ้โห เกือบข้าม
Chairman Referee Abdul Halim Karim from Singapore. Referee Sarakon Purikun from Thailand. Fourth referee Surasak Surawan from Thailand.
โอ้โหหนีไม่ออกครับ
Assistant referee Sompong.
เก้าต่อเจ็ดครับทีมชาติไทยนำอยู่สองคะแนนแล้วไข่นุ้ยเจเสิร์ฟครับ แปดต่อเก้าครับ สิบต่อแปด แปดสิบเอ็ดครับพี่อันเปิด ภูตะวันลูกนี้บล็อกหลังสามอีกแล้วครับหลุดครับลูกนี้ สิบสองต่อแปด เสิร์ฟไป ได้ครับได้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันภูตะวันลูกนี้ไม่เหลือครับ แปดสิบสามครับโอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ต สิบสามต่อเก้าไข่นุ้ย ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของเมียนมา สิบต่อสิบสามเมียนมาเสิร์ฟครับ สิบสี่ต่อสิบอีกแต้มเดียวเกม เซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบเดี๋ยวไปดูกันต่อในเซตที่สองครับ
Immediately. Thank you.
หนึ่งต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยเสิร์ฟเซตที่สองครับ
Again, please, Team Manager of Myanmar please come to the volunteers for the winning
ไล่โอ้ โหได้อีก ไม่ได้ครับทีมชาติไทยได้ แต้มครับลูกนี้
back to the official table immediately.
ศูนย์สองครับ สามต่อศูนย์ไข่นุ้ย หนึ่งสามครับโอ้ย กูตะวันลูกนี้ สี่ต่อหนึ่ง โอ้โหดึงท่วมเลยลูกนี้ สองต่อสี่อุ้ยยอดเอ้า ได้แต้มเลยครับลูกนี้ สี่ต่อหก เอ้ย ได้เตะเฉย งงเลยลูกนี้งงเลย เจ็ดต่อสี่ครับทีมชาติไทยเสิร์ฟ โอ้โห จ่ายช็อตดึงท่วมเลยลูกนี้ ห้าต่อเจ็ดเมียนมาเหยาะโอ้ยดึงออกออกครับลูกนี้ แปดต่อห้า เปิดดี จ่ายเข้าครบรอบครับ หกต่อแปด เมียนมาอุ้ยเสียฉัน ดี เก้าต่อหกครับ เสกสรรเสิร์ฟมา เปิดได้ ติดบล็อกครับโอ้โห บอกว่าโดนแขนครับลูกนี้ แต่ โอ้โหเสิร์ฟดีมากลูกนี้ เจ็ดต่อสิบ เอ้ยสิบต่อเจ็ดครับ อ้าวครับเมียนมาเสิร์ฟเอ้ยเมียนมาเปิดได้ เต็มบล็อกเสกสรรเสกสรร ภูตะวัน ได้แต้มครับ เมียนมาเสิร์ฟครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด ภูตะวัน โอเค แปดต่อสิบสองโอ้ยเรียบร้อยเลยครับยอดแบบนี้ ดูครับ challenge ลูกหัวภูตะวันเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้อะ สิบสามต่อแปดครับทีมชาติไทย เมียนมาชง สันแบ็กนี้โอ้โห ดึงเลาะหลังบล็อกลูกนี้สวยงามครับ เก้าต่อสิบสามครับ ไม่ข้ามครับเป็นแต้มทีมชาติไทย สิบสิบสี่ครับอีกแต้มเดียวเกมทีมชาติไทยเรา ส่งให้ภูตะวันปิดเซตเลยครับลูกนี้ท่วมครับ ทีมชาติไทยชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบส่วนผลการทีมชาติไทยชนะสองต่อศูนย์เซต
อย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้น